สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายโยชิกรุนะครับวันนี้ผมก็เพิ่งตื่นนอนมาเมื่อกี้ด้วยข้อความแชทที่ดังในมือถือผมแน่งดังตึ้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 งจนรู้สึกว่า อะไรกันวะพอตื่นมามีเด็กว่าพี่ครับภาพใหม่มาแล้วนะครับนะไม่ต้องแปลกใจครับผมรู้แล้วครับนะ มันมาตั้งแต่ตอนประมาณ 7:30 นแล้วแหละครับนะหรือประมาณสัก 6 โมงเช้าได้แล้วมั้งนะนั่นไงครับนะเพราะตามเวลาไทยของสกอตเนี่ยก็คือเวลาเช้าของเราคือมืดมืดของเราคือเช้าของเขา นั่นแหละครับนะโอเคภาพนี้ก็มีชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันนะมันเขียนว่า come hang out เฮ้ยพวกเราออกมาเที่ยวกันเถอะเย้ อะไรพวกนี้เปล่าโอ แต่เซตภาพมันมีชื่อว่า go to places go to places แปลว่าไปปล้นกันเหรอหรือไปตามหาวันพีช <laughs> ออกไปตามหาวันพีชและกับประโยคนี้เราไม่ต้องพูดเลยมันหมายถึงใคร go to places ไม่ต้องพูดเลยเราไม่ต้องพูดเลยว่ามันคือตัวอะไรแน่นอนเว้ยมันเป็นตัวที่เกี่ยวกับโจรสลัด เจอประโยคนี้รู้เลยเจอประโยคนี้เนี่ยผมรู้เลยคือตัวอะไรและผมเดาไว้ตั้งแต่ตอนทำ BB แล้วตัวต่อไปกูว่าไอ้ตัวนี้ต้องมาแน่ๆและมันมาจริงครับและผมไม่ได้ทำแบบว่าไง <coughs> โอ้ยโทษทีเพิ่งตื่น สมองยังไม่ทำงาน <laughs> จมูกก็เลยยังมีทำงานผิดพลาดอยู่ ทีนี้มันบอกว่า go to places เนี่ยนะครับเนี่ย อ๋อจะจามอีกแล้ว ผมรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร come to hang out ด้วย นั่นคือ <coughs> ตัวโอ้ นั่นคือตัวนี้เว้ย แมงเกอร์ ใช่แน่ๆผมว่าต้องใช่มันใช่แน่ๆประโยคนี้มันคือของแมงเกิล ใช่เลยไม่เชื่อไปดูอ่ะผมไม่ก็เพิ่งเซฟภาพมาตะกี้ก่อน <coughs> อัดนะครับนะอ๋อ สมองทำงานเร็วสิลูกเพิ่งตื่นนอนไม่ต้องแปลกใจเวลาผมเพิ่งตื่นนอนจะเป็นอย่างนี้ <coughs> ผมว่าต้องเป็นแมงเกิล เพราะว่าเรียงจากสปริงแท็บ BB และพับเพจเนี่ย ต้องเป็นแมงเกิลแล้วแหละครับ เรามาดูกันว่ามันจะใช่จริงที่ผมคิดหรือเปล่า ดื้อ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  ตืด ตืด แค่นี้ แค่นี้ ไอ้แมงเกิล ฉันคิดว่านายจะน่ากลัวกว่านี้นะ แต่ว่าไม่เลยแมงเกิลนายไม่ ไม่ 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 ไม่ได้ ไม่ เราคิดว่าแมงเกิลจะน่ากลัวที่ไหนได้แค่นี้ โอ้สู้พับเพชรก็ไม่ได้ โอ้ go to places come to เอ้ย come hang out come hang out boys come hang out guys come on this is our tank แทงเลยโอ้กูอยากจะแทงแมงเกิลมากเลยตอนนี้ go to places come hang out มีจุดด้วย เอาที่มึงสบายใจนะสกอต ไอเราก็คาดหวังว่าแบงเกิลจะดูน่ากลัวที่ไหนได้ไม่เลย เฉยๆมากเลยตอนนี้เนี่ย แมงเกิล ความน่ากลัวของนายหายไปไหนหมด ฉันอุตส่าห์คาดหวังกันได้ว่าตั้งแต่ part ของบีบีแล้วนะ <laughs> แมงเกิลไม่น่ากลัว แมงเกิลแม่งดูน่ารักกว่าเดิมอีกกูวะ ทำไมสกอตวายโอ้ทำไมต้องทำแมงเกิลดูน่ารักขึ้นด้วยไม่เข้าใจเลยสกอตเอ้ย โอ้ย สกอตเพลงแม่งเปลี่ยนจากบรรยากาศหล่อๆแม่งกลายเป็นเพลงโชกบุ <laughs> สกอตโอ้ก็เอาเป็นว่าแมงเกอร์มาแล้วนะครับนะแล้วก็ตามที่ผมคิดไว้เลยเว้ยว่าสกอตจะเอาตัวละครที่เกลียดที่สุดของผู้เล่นเนี่ยมาใส่ใน DLC เว้ยแน่นอนสปริงแท็บเป็นตัวหนึ่งที่แน่ผู้เล่นต้องเกลียดแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไม่สังเกตตรงดวงตาของสปริงแท็บเราก็จะไม่เห็นตัวมันเลยเว้ยเพราะตามันเรืองแสงได้ใช่ไหมซึ่งนี่ครับบีบีเป็นตัวละครที่เป็นหุ่นตัวเล็กที่สุดและมันสามารถแอบได้เราที่เราไม่ต้องเห็นเลยเว้ยแต่มันจะออกมาตอนที่ในท่อเว้ยทีนี้เราเห็นเฉพาะตรงมันในท่อทีนี้มันโกงเกินไปไงบีบีมันโกงไงเพราะเวลามันอยู่ ห้องแต่ละห้องเนี่ยเรามองไม่เห็นมันเว้ยเพราะมันชอบแอบใต้โต๊ะหรือไม่ก็แอบที่ไหนที่กล้องจับไม่ได้เว้ยทีนี้มันเป็นตัวละครที่รำคาญมากเพราะว่าถ้ามันออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ขโมยฐานของเราใช่ไหมในภาค2ทีนี้พับเพชรก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผู้เล่นโคตรจะเกลียดเลยแหละครับนะเพราะว่ายุ่งยากเว้ยเพราะเราต้องไปไขไอ้กล่องไขลานเพลงของมันใช่ไหมแล้วต้องมาเช็คกล้องดูหุ่นทีนี้พอมีเครื่องสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยเพลงจะหมดแล้วนะเราต้องมาไขอีกรอบแล้วก็ต้องมาดูกล้องอีกทีนี่มันลำบากเว้ยมันรำคาญ ทีนี้แมงเกิลเป็นตัวละครที่ผู้เล่นหลายคนก็เกลียดอยู่เหมือนกันนะครับตรงที่ว่ามันสามารถปีนป่ายผนังไปไหนก็ได้เพราะมันสามารถว้าไปจากห้องนึงผ่านไป3ห้องก็ยังได้เลยในเวลาเดียวกัน ขี้โกงปะล่ะแม่งว้าไปนู้นไปนี่ได้และเราไม่เห็นมันด้วยแต่เราจะเห็นตรงเสียงของมันที่เป็นเสียงวิทยุเว้ย และแมงเกิลเมื่อเวลาเจอเราในภาค2เนี่ยเมื่อเวลาเข้าห้องของเราได้ปุ๊บเราไม่สามารถไล่แมงเกิลออกไปได้ ไม่สามารถไล่ออกไปได้เลยตายแน่ๆครับตายแน่ๆแมงเกิลมากูว่ามีตายครับนะ ก็ซึ่งก็หมายความว่าสิ่งที่เราจะเจอในภาค4ก็คือสปริงแท็บที่สามารถแอบในซอกแคบๆบีบีที่สามารถมุดได้ทุกอย่าง ก็คือมิสเตอร์มุดรูของกูนี่นะครับนะฮะ พระเพทอาจจะเป็นตัวละครเดียวที่อาจจะเป็นเงาและสามารถวาร์ปไปได้ตลอดเวลาอาจจะโผล่มาข้างหลังข้างหน้าเหมือนเฟสแบร์ เปลี่ยนจากเฟสแบร์เป็นพับเพชรเหรอเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยแล้วก็แมงเกิลเป็นตัวละครเดียวที่สามารถวาร์ปจากห้องนึงและทะลุอีก3ห้องได้ ชิบหายเลยครับนะเอาเป็นว่านี่คือ4ตัวละครพีคที่สกอตตั้งใจที่จะใส่เข้ามาในเกมและตัวที่5จะเป็นตัวอะไรนั้นและผมรู้เลยว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรและผมไม่คาดเดากับมันแน่นอนว่าผมรู้ตัวต่อไปมันต้องมาแน่ๆครับและผมจะไม่ทำนายว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมรู้ตัวต่อไปแม่งต้องมาแน่ๆครับนะแค่ตัวต่อไปมันต้องมาแน่ๆครับกูรู้เลยครับนะกูรู้เลยว่าต้องเป็นตัวอะไร ต้องเป็นตัวอะไรโอเคครับว่าขอตัวไปก่อนเลยครับนะจาก ซาวน่ากลัวไม่กลายเป็นเพลงโชกบุเฉยเลยครับเนี่ย คิดว่าจะน่ากลัวน่ารักสุดๆโอเคแม่แมงเกอร์เดี๋ยวผมแม่เมรี่เดี๋ยวผมออกไปเที่ยวด้วยนะเดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บนะโอเคขอตัวไปก่อนเลยครับไปเที่ยวแป๊บนะโอเคครับบ๊ายบาย